กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ
นะฮะ ปีเสียแบบนี้ นี่8 ตัวแบบนี้เนี่ยนะครับ
ยายสิมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกท่าน
ซื้อมาเนี่ย 30,000 กว่าบาทเอาไปคืนได้แบบเต็มราคาวันนั้นบอกว่าไม่ต้องเอาของชำร่วยหรือของแถมเนี่ยไปก็ได้
ต้มผักเหมือนเดิมค่ะต้มผักกินกับน้ำเจียว
นี่นะฮะ ปรากฏ
ยายสิชอบกินผักมากค่ะ
ล่าสุดครับวันนั้นเนี่ยเขาบอกเขาจะรับผิดชอบทุกคนที่ซื้ออันนี้ไป ชาวบ้านชาวช่องแห่ไปคืนกันครับคุณผู้ชมครับแต่มันเกิดประเด็นนิดนึงครับตรงที่ว่าบางคนไม่ได้เอาของแถมไปคืนด้วยเขาตัดราคาเป็นหมื่น
ดูโหนกระแสไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเบา
มันก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นอีก
ยายสิที่แคบค่ะทุกท่าน
หนำซ้ำคุณผู้ชมครับก็คือไอ้เจ้าแผ่นทองแบบนี้เนี่ยนะฮะวันต่อมาโหนกระแสได้มีการพิสูจน์ครับว่า
เต็มเลยค่ะโต๊ะยายสินิดหนึ่ง
ตกลงแล้วเนี่ยมันคือทองจริงหรือไม่จริง
พร้อมด้วยลูกชิ้น
นะฮะ กลับกลายเป็นว่า
ยายสิกินลูกชิ้นเป็นกิโล
คุณตั๊กเองได้มีการพูดในไลฟ์ตัวเองว่านี่คือทอง 99.99%
เป็นเดือนเลยค่ะทุกท่าน เป็นกิโลนี่เป็นเดือนค่ะ
แต่พอเผาแล้วหลอมแล้ว มันไม่มีทองฮะมันกลายเป็นเหมือนกระดาษกงเต็ก
อือหือ
แล้วหลังจากนั้นครับเราส่งไปพิสูจน์ที่สถาบันที่เชื่อถือได้ของประเทศนะฮะปรากฏเขาบอกเลยว่า ค่าทองคำในนี้ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว
อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
เรื่องนี้จะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆคำถามมันเกิดทันทีฮะอันนี้ไม่ได้กล่าวหาหรือปักปำคุณตั๊กนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วคุณรู้แต่คุณกลับเอามาขายแบบนี้
มีกะหล่ำปีต้ม เรียกอะไรเนาะ
แล้วคุณต้องถูกคดีความเพราะฉะนั้นเงินที่คุณขายได้หรือที่คุณแถมไปต่างๆนานาแล้วคุณไปแลกมา
พริกใหญ่ พริกใหญ่ที่นี่ต้ม
กับความเชื่อของประชาชนเนี่ย
แล้วก็ต้นผอ
มันก็จะเป็นความผิดเพราะฉะนั้นเงินเหล่านั้นเนี่ย
เหมือนต้นกระเทียมมั้งเนาะ
มันก็อาจจะเป็นถือว่าเป็นเงินที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ แล้วคุณตั๊กต้องทำยังไง
กลิ่นจะแรงๆนิดนึงอะ
แล้วเงินเหล่านี้ล่ะครับเวลาเอาไปทำบุญเนี่ยมันจะได้บุญไหมอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นผมตั้งข้อสังเกตแล้วกันแบบนี้นะฮะคำว่าตั้งข้อสังเกตนะครับ
อร่อย
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะพูดคุยทางฝั่งของคุณแพรรี่ไพวันนะครับเรื่องราวของตัวเงินเหล่านี้ละฮะถ้าเกิดว่าได้มาแล้วในทางที่ไม่ชอบแล้วเอาไปทำบุญจะสร้างบ้านสร้างวัดสร้างนู่นสร้างนี่บริจาคคนยากไร้แล้วอุทิศไปด้วยเนี่ย
อือหือเพรรี่แพรวันสวยมาก
มันควรไหมกับอีกหนึ่งท่านนะฮะคนนี้ไม่คุยไม่ได้เลยวันนี้ได้รับเกียรติจริงๆนะครับพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับวันนี้มานั่งอยู่กับเรานะครับเพราะว่าต้องการจะพูดคุยในมุมของการขายด้วย
อืม
ครับ
แล้ววันนี้พี่ณวัฒน์เองเนี่ยนะฮะก็มีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแน่นพอสมควรรวมถึงเราของผู้กันกับแมงปอด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับ
โอ้โหมาราธอนมากนะคุณหนุ่มนะ
มาราธอนไหมพี่
จริงเอาจริงๆนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่เสียหายแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วคนที่ไม่ได้เสียหายตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องของเขากันทุกคนเลยตอนนี้ เพราะว่ามันเหมือนกระแทกความรู้สึกแล้วมันเหมือนไปจี้ต่อมคนที่แบบคิดว่าตัวเองโง่กว่า ตัวเองด้อยกว่าทำไมต้องเอาเปรียบกันถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมไม่ได้กล่าวหานะครับไม่ต้องมาฟ้องผม แต่ถ้าจะฟ้องก็ได้ผมก็ว่างไปให้สมมตินะถ้าพูดเสร็จวันนี้
นี่ พี่เปิดแบบนี้เลยพี่หันมามองหน้าผมสองคนก่อนนะ พี่นะ
ก็ว่าง
แต่ก่อนนี้เพิ่งต้นรายการพี่เปิดแบบนี้ผม
เอ้า
กับแพรรี่
ก็ กี่คนที่ฟ้องผมมาผมชนะหมดแม้กระทั่งไอ้ส ลากนั่นน่ะผมก็เรียบร้อยไปแล้ว
สลากอะไรกัน
เอ้าก็ครั้งนู้น
อ๋อ
เออ
อ๋อสลาก
เรียบร้อยไปแล้ว
เข้าใจแล้ว
คือผม
เผ็ดมาก
เอาตรงๆผมตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยากตัดสินใจเอ๊ะมันจะเรื่องของเรามันก็หมิ่นเหม่ไอ้เราก็ชอบออกความเห็นด้วย
ที่มันเป็นเรื่องของสาธารณชน
ผมก็เลยคิดว่า
ฟังประชาชน
ถ้าเสียงมันดังก็ยินดีที่จะคุยให้ฟัง
เสียงดังมากครับตอนนี้โอ้โห
แต่จะถามไหมหรือจะให้พูดไปเลย
เดี๋ยวถามพี่เอาคนนี้ก่อนใส่เสื้อดำมาเลยวันนี้
ไว้ทุกข์ เสื้อดำชุดดำเขาก็รู้กันอยู่แล้วค่ะพี่หนุ่มว่ามันเป็นการไว้ทุกข์ก็ใส่มาไว้ทุกข์ให้
ไม่
ใครที่ไม่รู้นะคะว่าหลังจากนี้คุณอาจจะต้องแบบน่าเศร้าอกตมอ่ะดูแล้วนะคะ
ครับแล้วดอกไม้บนหัว
ดอกไม้สีทองไงคะนี่ทำให้ดูเลยว่าแบบคุณอยากจะแบบมีดอกไม้สีทองแบบนี้ไว้แบบประดับคุณไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเงินเยอะคุณไม่จำเป็นต้องไปเอาของแถมคุณเดินไปสามเพลงเลยนี่หนูได้มาเป็นถุงๆเลยให้พี่หนุ่มดอกนึง
ใครว่าสองเพลงขอแทรกนิดนึงได้ไหมฮะ
ทำไมคะ
ขอแทรกนิดนึงพอดีผมไปหาคลิปมาให้ตอนนี้เป็นที่นิยมคนจีนเขาทำขายทั่วโลกผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดสมมติคลิป play ได้ก็ play เลยผม
เดี๋ยว play
ของคลิปแล้ว
เอา play เลย play ฮะเปิดมาเลย
อร่อยมาก
ดอกไม้นะ
ขายเยอะ
Yeah, this the pizza.
เห็นแวบๆว่ามันมีใบการันตีเป็นภาษาจีน
Måske jeg går og spiser i aften, det ved jeg ikke rigtigt.
Salmonไม่ขึ้น
Ja, Thor, han fra Færøerne, han er hernede.
Hvem? นี่
Thor, ham fra Færøerne.
อ๋อ
คือเงินหยวน1หยวนเท่ากับ5 บาท
Ham Cumberland.
กี่บาท
Ja, han er i Danmark.
1.8 บาทเอ้ย 1.8 หยวน 0.8 หยวนทุกคนดูทุกคนดูนี่คือ
โอเค
อันนี้คือ
แซ่บมาก
คุณซื้อมาเท่าไหร่
โอ้หนูซื้อมาเป็นถุงใหญ่เลย 100 ดอก
แต่ผมว่ายังไงของคุณก็ยังแพงกว่าจีนเพราะจีนดอกละ8 ถึง 9 บาทและเป็นดอกเป๊ะแบบที่ผมเห็นในรายการเลย
ก็คือดอกที่คุณสตางค์
จะบอกให้นะสินค้าพวกนี้คนไทยไม่ค่อยทำผมอยากจะให้ทางสคบหรือคปคเข้าไปดูซิว่าได้มาจากการซื้อจาก
ฝนตกหนักเลยค่ะวันนี้
ลึกเลยนะเพราะ
ยายสิเลยห่อ
จะแบบได้แค่ผิวเผินแล้วเดี๋ยวมันก็
ห่อเสื้อก่อนค่ะหนาวมาก
กล่าวหานะว่าคุณจะผิดหรือคุณจะถูกแต่ถ้าจะ consult กันให้ชัดเจน
ปั่นจักรยานพาฝนมาเลยค่ะ
ว่าสินค้าซื้อเยอะแยะมากมายมันต้องมีที่มาใช่ไหม
มันมาจากไหนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าไม่มีการออก PO ต้องไม่มีการสั่งซื้อไม่มีบริษัทที่ผลิตให้อ่ะก็แสดงว่ามันก็มั่วทางธุรกิจอยู่แล้วมั่วเรื่องระบบของภาษีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสคบหรือคปคตอนนี้มันหมิ่นเหม่สองที่ถ้าสคบก็คือเรื่องของการผิดเกี่ยวกับสินค้าอันนี้โทษจะเบาบางแต่ถ้าคปคเมื่อไหร่มันก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องอาญาระดับคุก
โอ้ย
ไอกันดังนิดนึงอาจจะไอคุกคุกนะมันจะเป็นเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าตอนนี้ไอ้ดอกทอง
สงสารเลยทีนี้น้องตั๊ก
ขออนุญาตที่พูด
แม่ตั๊ก
ดอกไม้สีทองแบบนี้มันระบาดเต็มไปหมดนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้เป็น
เจ๊ตั๊ก
ทำนะที่แถมอ่ะ
ครับ
มันก็มีคนเอามาแถมจริง ๆ แล้วคนจีนเอามาทำอะไรรู้ไหม
เขาทำอะไร
เขามาปักในพิธีสำคัญปักบนขนมปักอะไรอย่างนั้น
อ๋อ
จริงๆแล้วมันไม่มีส่วนผสมของทองเลยตอนนี้
ไม่มีเลย
จีนล้ำหน้ามากจับแทบไม่ได้เลย
คือทีเนี้ยพอเอามาอ่ะอย่างเงี้ยผมถามก่อนอย่างเงี้ยอ่ะไฉซิงเอี๊ยะใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันเนี้ยพี่ผมพี่ดูอันนี้อ่ะโอเค
มันกระดาษ
นี่นะ
มันกระดาษ
แต่ว่าสิ่งที่อันนี้คือต้องให้คุณแพรรี่ได้ดูด้วยอ่ะผมจะแกะอินซีให้ดู
ส่วนมากแล้วสินค้าพวกนี้นะฮะส่วนมาก
มันแพงไอ้ที่เลี่ยม
ยายสิกินเยอะๆอิ่มอีกแล้ว
หนูว่ากรอบพลาสติกแพงกว่า
แพรรี่ดูนี่แล้วกัน
แพงกว่ากระดาษที่อยู่ข้างในนะคะหนูว่า
นะครับคืออย่างนี้
ครับ
อันนี้ผมถามนะเมื่อวานผมเปิดนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมให้พี่ดูอีกทีหนึ่งอ่ะ
ตักมาซะเยอะเชียว
เพื่อความเป็นธรรมนะผม
ตาโตกับข้าว
อยากได้คำชี้แจงจากคุณตั๊กเหมือนกัน อันนี้เกี่ยวกับคุณตั๊กนะครับ เพราะคุณตั๊กมีการไปพูดบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นทอง 99.99%
เออเห็นไลฟ์
ผมเห็นแล้ว
เอาลองดูลองเปิดให้ดูอีกทีนะเอา
คลิปอ่ะเปิด
อ่ะเปิดนะ
ทองคำแท้มาสำหรับคนที่ได้ไปนะคะ เก็บไว้ในกระเป๋าเงินนี่คือกิมตุ้งทองคำนะจากฮ่องกงผ่านพิธีมาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ทองคำ 99 และชิ้นที่ 3 คือองค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะทองคำ 99.99%สำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยอยากบูชาแต่เงินไม่พอไม่เป็นไรไลฟ์ตั๊กไม่เคยแยกคนจนคนรวย มีเงินพร้อมแล้วค่อยมาบูชาค่ะ
โอ้ร้อน
ชิ้นที่สี่เหรอคะเป็นก้อนเงินทองคำแท้ 99.99%ค่ะ แถมอีกหนึ่งชิ้นค่ะ และนี่คือปีชวดนะปีชวดปีหนู ทองคำ 99.99%ค่ะเอาไว้แก้ชงได้นะ
99.99 ทองค่ะ
ทองคำ 99 นอนบนก้อนเงินก้อนทองนะ
อือหือ
จะสงบร่มเย็นค้าขายมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ และชิ้นที่ห้าเหรอชิ้นที่เท่าไหร่ลูกชิ้นที่หก
นี่
ชิ้นที่หกนะคะ อันนี้คือองค์พระพิฆเนศปางประทานพรขอพรขอความสำเร็จขอคู่ครอง
พูดจาเพราะมากเลยเนาะ
เนี่ยครับพี่นวัด
ลูกทุกคำเลย
ลองดูสิเนี่ย
คุณแพรรี่ก่อนละกัน
หนูว่ากระดาษชำระบ้านหนูยังหนากว่านี้เลยอ่ะอันนี้เอาไปทำอะไรได้คะเช็ดอะไรได้บ้างไหม
โอ้ยายสิอิ่มแล้ว
สำคัญ
โคตรสำคัญ
กราบลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพของยายสิทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยและมีความสุขค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
เพราะว่าสองสถาบัน